สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดับสิ่งทางด้าน YouTube ครับ
สวัสดีครับพี่วุฒิสอเจริญทรัพย์ครับ
กระผมใจหนุ่มท่อนคนเว่าคนจ่าครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่านะครับ
เมื่อกี้นี่ไป ถ่ายทำรถ พี่วุฒิ
เมื่อนี้
เสียหลักก็เลย
เดินทางมาเบิงเจ้า SANY ครับ
พากันครับถ่ายทำรถจมน้ำครับ
เจ้า SANY เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นะครับโอ้พี่น้อง หนักใจแทนเถ่าแก่นะครับแต่ว่าเมื่อนี้มาให้กำลังใจบ่ได้มาซ้ำเติมครับ รถขุด SANY เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี ตัวนี้เป็นขีดเก้าครับพี่น้องเครื่องยนต์หกสูบนะครับปั๊ม เค สาม วี
รถทีมงาน
แต่ว่าตอนนี้
เรียนอยู่ข้างกันเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ จมน้ำครับ
เกมกีฬานะครับ
ตอนนี้จมน้ำนะฮะ กะผมกะบ่ฮู้ว่า เหตุการณ์มันเป็นจังไดนะครับบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะผมก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ของการตอนตอนที่ลงนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ ก็สิอยู่ประมาณราคานะครับราคาอยู่ประมาณสามล้าน
นี่ครับทีมงาน ด้วยครับ
น้อยๆนะครับสามล้านกว่า
นี่ครับสู้ๆครับ นี่ครับอยู่กับพี่ใจครับ
ก็จักสิว่าจังไดครับพี่น้อง คนขับก็คงจะระมัดระวังอยู่แต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุครับพี่น้อง
เกิดครับผม เดี๋ยวผมตามให้
อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นนี่มันบ่สามารถสิบอกผู้ใดได้ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับอันนี้บ่ตกหลุมก็สิมื่นลงนะครับแต่ว่ามันเป็นดินทรายไหม
ครับ
บ่น่าสิมื่นดอกนะครับอาจสิตกหลุมเจ้าของขุดไว้หรือว่าผู้อื่นขุดไว้นะครับพี่น้องในการเป่งน้ำสำหรับคันนี้ ความเสียหายนี่ทั้งคันครับพี่น้องเหลือตั้งแต่บูมกับอามกับบุงกี เรื่องเครื่องนี่ผมว่าน้ำคือสิเข้าไปแล้วเบิดแล้วล่ะนะครับ กับบ่ฮู้ว่าปิดสวิตช์ทันหรือบ่
น้ำแน่นอน น้ำต่อเลยละ
เครื่องนี่น่าจะไปแล้วเรียบร้อยนะครับเครื่อง เรียบร้อยปั๊มเรียบร้อย ต่อไปก็คือการเอาขึ้นนะครับการเก็บกู้การเก็บกู้เฮาสิเอาเก็บกู้จังไดนะครับเนื่องจากว่ารถเครนนี่บ่สามารถสิเข้ามาได้
ใจเงิน รีวิวครับถ่ายคลิป
อ่า ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่รถ
การบอกการจ้า
หกล้อหรือว่ารถสิบล้อเข้ามายากนะครับเฮาก็ ต้องใส่รถแมคโครนะครับในการเอาออกแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นเอาสร้างมาหรือยังนะครับสร้างมาเบิ่งหรือจังไดรถนี่น่าสิอยู่ในประกันนะครับพี่น้องรถนี่ก็น่าสิอยู่ในประกัน แจ้งบริษัท SANY ไปแล้วก็ประกันมาเบิ่งนะครับแต่ว่ารถคันนี้มันเป็นรถเช่าเรื่องของเรื่อง เฒ่าแก่ก็จักอยู่ไสครับผมบ่ทันเห็นเฒ่าแก่นะครับเพิ่นเช่ามานะครับอยู่หนองช้างใหญ่
นี่ครับพี่อมพรภาครับ ใจครับพี่งานบัวครับ
เช่ามานะครับอยู่หนองช้างใหญ่ก็
เสียหายรอบขั้นครับ
โอ้จังครับพี่น้องแบบนี้
ทั้งขั้นนะครับ
ถือว่าจัง คนออกได้ท่านนี่ก็ถือว่าดีเด้นะครับคนออกได้ท่านนี่ถือว่าดีเพราะว่าหยังติขันลงเลิกแหน่จักหน่อยนี่ลงเลิกกว่านี้นะน้ำท่วมหัวเก๋งครับ
พี่เสรี ต้นนะครับสวัสดี
อันนี้ก็ยังสิพอได้หายใจอยู่นะครับกระจกก็น่าสิเพิ่นเปิดขึ้นเทิงๆนั่นล่ะนะครับเปิดออกนะ อันนี้ความเสียหายนี่สองเด้งสามเด้งนะครับ สำหรับประกันรถรุ่นใหญ่นี่รถ รถแมคโครนะครับพี่น้อง มันก็สิมีค่าส่วนต่างหลายๆอย่างนะครับบ่คือกันกับการเคลมประกันรถ รถปิกอัพรถ เก๋งนะ มันก็สิมีค่า เอ็กเซฟส่วนแรกนะครับพี่น้องแล้วก็บางบริษัทนี่
มุมมันครับ
บ่ว่าบ่ว่าสิเป็นแคทบ่ว่าเป็นหยังเนาะ ก็คันเกิดเหตุการณ์จังซี่นี่คันแม่น คันแม่นเขาเคลมให้นะครับคันแม่นเขาเคลมให้ก็สิมีการเสีย
หลุมครับ
จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ บ่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ่อิหยังประมาณนี้นะครับ
มันเป็นน้ำผืนน้ำเนาะ
ผมก็ บ่ได้ศึกษาแฮงเนาะ
ก็
มันเป็นสิ่งที่
ก็คนขับอาจจะคิดเบิ่งครับ
เฒ่าแก่ทุกคนเนี่ยบ่บ่อยากให้มันเกิดครับ
บ่ได้เกิดเหมือนเบิ่ง
บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดหรอกคนขับก็บ่อยากให้มันเกิดดอกนะครับ แล้วแต่ว่าเห็นแล้วก็ปวดใจ เห็นแล้วก็
คนขับ
โอ้
คือว่านะครับบ่อยากให้เกิดนะครับ
ผู้ใดผู้ใดก็ เป็นเรื่องที่แนมเห็นแล้วหดหู่ใจครับใจเขาใจเฮาเนาะเวลาเฮาเป็นเฒ่าแก่รถนี่ผมก็เป็นเฒ่าแก่รถด้วยกันครับมันเกิดขึ้นกับรถผมนี่คันนี้นี่รุ่นเดียวกันเลยเด้กับรถผมนะครับพี่น้อง
นะครับ
เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นี่ซึ่งเป็นตัวที่ ผมชอบนะครับ
ยังโอวัน
โปรดปรานนะครับในการในการใส่ก็สองหนึ่งห้านะครับเพราะว่าเป็นอย่างที่ผมมักมันเป็นเครื่องหกสูบไดเรกครับ ล่องแล้วตั้งแต่เมื่อวานครับนี่หนึ่งคืนผ่านไปยังไม่มีวี่แววในการที่จะเอาขึ้นนะครับ กะคงสิ
ใจ
เป็น
บนน้ำสิ่งมันรีวิวครับ
เป็นมืออื่นมือฮื้อนะครับอีกจักมือสองมือนะครับมืออื่นมือฮื้อสองมือน่าจะน่าจะได้เอาขึ้นนะครับคันบ่ขึ้น อีกสองมือนี่ผมว่าก็สิได้ไปเฮ็ดเป็นเหาะปลาแล้ว <laughs> มันก็คือสิเฮ็ดจังไดดอกพี่น้องโอ้นะครับเอาบ่มีแนวหัวครับหัวบ่ออกครับก็ไม่ต้องแก้รถนี่หัวบ่ออกครับพี่น้อง คันสองมือบ่ขึ้นนะครับถ้ามันพายุมานี่แม่งเลี้ยวเลยนะครับช่วงนี้แดดนาสิเอาขึ้นแล้วนะครับพี่น้องนาสิเอาขึ้นได้เนาะ ก็ยังตามหาเฒ่าแก่อยู่นะครับจักเฒ่าแก่เพิ่นอยู่ไสดอกนะครับมื้อนี้ก็บ่เห็นเฒ่าแก่แล้วก็คนขับก็บ่เห็นเนาะ ก็ถ้าเบิ่งตอนต่อไปครับพี่น้องสิพาพี่น้อง เบิ่งนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆนั่นล่ะจนกว่ามื้อเขาจะเอาขึ้นตอนเก็บกู้ก็สิ มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งในการเอาขึ้น จากน้ำอันนี้นะครับ อยู่บ่อนี่ก็มีอยู่สองสองคันนะครับโคมันสุก็ลงอยู่ฝั่งทั้งอีกฝั่งทั้งหนึ่งทั้งทั้งในดอกครับมันย้อนแสงนะพี่น้องเด้อมันอาจจะย้อนแสงนะครับผมมายามค่ำนะครับตอนกลางเว้นกับบ่ทันได้บ่ทันได้มา ตอนกลางเว้นบ่ได้มานะครับมายามค่ำก็เลยแวะมาเบิ่งให้กำลังใจกันครับ ทีมงานเฮาทีมงานรถแมคโครทีมงานรถ จกครับพี่น้อง ก็ต้องให้กำลังใจกันครับเอาเดี๋ยวผมมีภาพพี่น้องเบิ่งภาพมุมสูงประกอบกันเลยนะครับเบิ่งภาพภาพมุมสูงประกอบกันนะครับสำหรับรถเฮาก็บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าซ้ำเติมนะพี่น้องเด้อนะครับผู้ลางคนก็สิด่ามาเจ้ามาเว้าจังซั่นจังซี่นะครับแต่ว่าผมนี่มาเบิ่งแล้วก็เพื่อสิให้กำลังใจกันแต่คันมันอยู่ใกล้ๆนะครับใกล้ๆฟังก็สิออกความคิดเห็นออกแนวทางนะครับพี่น้องว่าสิเฮ็ดจังไดมันจังสิขึ้นเนาะ มันจังสิเอาขึ้นได้ง่ายนะครับเฮาอยากเอาขึ้นมาเร็วที่สุดนะครับคนที่เบิ่งอยู่ข้างๆนะครับ เบิ่งอยู่ทั้งเทิงๆนี่ล่ะก็อยากเอาขึ้นคือกันนะครับ เอาไปเบิ่งภาพมุมสูงครับขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับที่เขามาติดตามในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกด ซับสไครบ์ ให้นำเนี่ยนะครับกดกระดิ่งให้พร้อมนะครับกดแชร์กดไลค์คลิปให้นำเด้อนะครับคลิปนี้หวังว่าสิเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขับรถครับพี่น้องเป็นอุทาหรณ์ของคนขับรถแมคโครในการย่างนะครับ อย่าลืมจิกเบิ้งครับจิกเบิ้งทางหน้าอย่าย่างเพื่อนนะครับพี่น้องเอ้า สำนี้ละไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? My heart, my love, my life, the price. It's hard to fight, to fight goodbye.